อากาศก็ดูจะอบอ้าวขึ้นมาอีกแล้วนะ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านที่เคารพรักเจอหน้ากันแล้วก็อย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หลับหลับตื่นตื่นครับเดี๋ยวจะออกไปทำงานบ่ายสามโมง เดี๋ยวอัดคลิปลงคลิปเสร็จก็จะอาบน้ำเตรียมตัวแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ผลการแข่งขันก็ต้องบอกว่าอาจจะ ไม่เป็นใจนะครับกับ พลพรรคหงแดงสักเท่าไหร่แต่อย่างที่ผมลงคลิปสั้นไปแหละเมื่อคืนผมเลิกงานมาเที่ยงคืนผมก็ลงคลิปไปน่าจะตีหนึ่งได้มั้งคลิปสั้นๆนาทีเศษๆว่าแฟนหงแดงไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับ ไปแอบลุ้นไปนอนลุ้นผล บอลอยู่ในมุ้งเลยเพราะว่า ถ้าว่ากันตามแบบเรียลไทม์นะครับถ้าลิเวอร์พูลไม่พลาด ตอนนี้ถ้าพูดกันตามคะแนนนะครับถ้าพูดกันตามคะแนนพูดกันตาม โปรแกรมแบบเรียลไทม์ก็ต้องบอกว่า ถ้าลิเวอร์พูลไม่พลาดก็ไม่มีทีมไหนมาแย่ง ถ้วยแชมป์ไปจากมือได้นะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ดีหรือแม้กระทั่ง บ่อนรับพนันที่ถูกกฎหมายที่ต่างประเทศเขาก็ออกราคาต่อรองให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่ง ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เหนือแมนซิตี้และอาร์เซนอล เมื่อคืนนี้นะครับ ผลการแข่งขันก็หลายท่านทราบแล้วเนาะปืนใหญ่ก็เปิดบ้านเอาชนะ ลูตันไปแบบเบาๆนะครับสองประตูต่อศูนย์จากมาร์ตินโอเดนการ์ดแล้วก็จากการที่กองหลังของลูตันทำเข้าประตูเองหนึ่งลูกก็เป็น สองศูนย์ สามแต้มนะครับสกอร์เท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งและที่สำคัญอาร์เซนอลเกมรับเหนียวแน่นมากนะครับยังเก็บคลีนชีทต่อเนื่อง ลูกได้เสียก็บวกเพิ่มไปอีกสองลูกเป็นสี่สิบแปด ส่วนแมนซิตี้นะครับลงเล่นทีหลัง อาร์เซนอลเนี่ยประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ ใช้คำว่าถล่มได้ไหมถ้านะครับเอาชนะแอสตันวิลล่าทีมที่ แอบหวังลุ้นที่สามเนี่ยนะครับก็คือแอบหวังแซงแมนซิตี้นี่แหละ ไปแบบเบาๆนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนนี้ตอนผมทำคลิปแบบผมก็เฉลียวใจแล้วนะครับยี่ห้อแมนซิตี้เนี่ยเวลา จะเกลี้ยกล่อมขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าทีมเล็กทีมใหญ่พวกยิงไส้แตกหมดนะครับ คือวิลล่าก็ต้องบอกว่าออกสตาร์ทได้อาจจะตามศักยภาพของตนเองนะครับแม้ว่าจะโดน เอ่อแมนซิตี้ยิงนำ ค่อนข้างเร็วแต่ก็ตีเสมอได้ ตีเสมอได้เนี่ยนะคือครึ่งแรกมันควรจะจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งแรกมันควรจะจบ หนึ่งหนึ่ง แต่มันไปโดน ทีเด็ดนะครับไปโดนทีเด็ดของฟิลโฟเดนเข้าก็ต้อง ก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับลูกฟรีคิกลูกนั้นถือว่ากำแพงแตกพอแมนซิตี้ได้ประตู แซงในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก สองหนึ่ง ครึ่งหลัง วิลล่าเองก็มีโอกาสที่ตีเสมอ สองสอง นะครับ โดยเฉพาะประตูของดักลาสโอกาสของดักลาสลุยนะดักลาสลุยที่ยิงไปติดเซฟ มีอยู่หนสองหนนี่แหละที่ที่วิลล่ามีโอกาสจะกลับเข้าสู่เกม แต่พอทำไม่ได้ ก็มาโดนความเฉียบขาดของโฟเดนเมื่อคืนที่ยิงแฮตทริกไปเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ไม่ได้ลงครับเมื่อคืนนี้ไม่ได้ลงเลย มีชื่อแค่ข้างสนาม แต่ก็เป๊ปไม่ได้ส่งลง ก็ถือว่าเป็นการ drop เรียกสมาธิ เพราะว่าค่อนข้างปืนฝืดมาหลายนัดสำหรับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับ ก็ได้โฟเดนที่โชว์ฟอร์มเด่นกลับมา ถูกที่ถูกเวลาพอดี แมนซิตี้นะครับในมุมมองของผมในช่วงที่เป๊ปมาคุมทีม เอาแค่พูดถึง สาม สมัยล่าสุดที่แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงโค้งสุดท้ายของ การแข่งขันนะครับ แมนซิตี้มักจะมีนักเตะพิเศษ อยู่คนหรือสองคน อาจจะเป็นอาจจะเป็นคนหรือสองคน แล้วไม่ใช่นักเตะในแดนหน้า จะเป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ ภาพจำแต่ก่อนเบรนาโด เอ่อดาบิดซินวานะครับ ขยับมาเป็นอิคายกุนดูกัน มาเป็นโรรี่เบรนาโดซินวา แล้วก็ไม่ใช่ตัว peak ๆอย่างเควินเดอบรอยด้วยนะครับ เราสังเกตได้ว่าเกมของแมนซิตี้ในช่วงโค้งสุดท้าย ทุกคนลองไปไล่ดูนะ มันจะมีแมตช์บางแมตช์ที่แบบเฉือนชนะคู่แข่งแบบฉิวเฉียด หรือมีประตูสำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับคู่แข่ง มันมักจะมาจากนักเตะแดนกลาง เป็นพวกเหมือนปิดทองหลังพระจู่ๆโผล่มา แล้วยิงบ่อย โรรี่เนี่ยก็เหมือนกัน นะครับ ปีนี้กุนโดกันไม่อยู่ โรรี่รับบท เดี๋ยวเริ่มมีบทบาทกับเกมของแมนซิตี้ สังเกตเห็นเลยถ้าซิตี้ไม่มีโรรี่ก็เหมือนขาดใจ นะครับ ฟอร์มอาจจะดีครองบอลเยอะโอกาสสร้างสรรค์บุกกดดันคู่แข่งมีแต่มันมักจะมีอะไรที่ทำให้พลาด เมื่อคืนนี้เกมรับก็มีจุดจุดด้อยจุดอ่อนเหมือนกันสำหรับซิตี้แต่ก็นั่นแหละมันทดแทนมามันทดแทนด้วยความเฉียบขาด ก็เก็บสามแต้มเหนือวิลล่าไปแบบ สบายๆแล้วกันไงดูจากสกอร์แม้ว่าจะมีบางช่วงบางเวลาที่แฟนซิตี้อาจจะหายใจติดขัดบ้างแต่แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นสามแต้มของซิตี้ จบกันไปสองคู่ ลุ้นแชมป์นะครับอาร์เซน่อลแซงนำเป็นจ่าฝูงที่ หกสิบแปด แต้มบวกเพิ่มอีกเป็น ลูกได้เสียบวกเพิ่มอีกสองลูกผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ ก็คือเป็น บวกมากกว่าลิเวอร์พูลแปดลูกอ่ะ น่าจะเป็นสี่สิบแปดถ้าจำไม่ผิด บวกเพิ่มเป็นสี่สิบแปดประตูได้เสียนะครับ ส่วน แมนซิตี้ นะครับ ก็บวกเพิ่มมาเป็นสามสิบแปด บวกเพิ่มมาสามสิบแปดตามหลังลิเวอร์พูลสองลูกประตูได้เสียลิเวอร์พูลบวกสี่สิบนะครับแมนซิตี้จากบวกสามสิบห้าก็มาเป็นบวกสามสิบแปด คะแนน หกสิบเจ็ดเท่ากับลิเวอร์พูล แต่ประตูได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่าสองลูก ส่วนอาร์เซน่อลหกสิบ แปดนำหน้าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้อยู่หนึ่งคะแนน คืนนี้หงแดงนะครับเปิดแอนฟิลด์เจอกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางแน่นอนครับ ประตูที่ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยิงได้มันเท่ากับประตูที่ลิเวอร์พูลเสียก็คือยี่สิบเอ็ดลูก นะครับเชฟยูยิงได้ยี่สิบเจ็ดส่วนลิเวอร์พูลเสียประตูยี่สิบเจ็ดลูก ส่วนประตูเสีย เชฟยูเสียไปเจ็ดสิบเจ็ดลูก นะครับส่วนลิเวอร์พูลยิงได้ น่าจะหกสิบเจ็ดลูก อ่ะก็เป็นไงเป็นเลขเจ็ดที่ อาจจะ หลายๆคนอาจจะนึกถึงเจ็ดศูนย์หรือเปล่า <laughs> ไม่หรอกนะครับส่วนตัวผมมองว่าคืนนี้มันมีอยู่สองอย่างที่เราจะคิดได้นะครับก็คือหนึ่งลิเวอร์พูลต้องปูพรมเปิดบ้านนกหวีดดังปรี๊ด ต้องไล่ยำดาบคู่ให้เละนะครับไล่ยิงให้ราบเป็นหน้ากลองเลยไม่ให้เหลือชิ้นดีให้หาทางกลับบ้านไม่เจอเลยนี่คือเคสแรกที่เราอยากเห็น นะครับเพราะอะไรเพราะ มันเจอกับทีมท้ายของตารางและเป็นทีมที่ยิงประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกและก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลยิงได้น้อยกว่าสองลูกผมถือว่าสอบตกในเรื่องของการทำประตูนะในเรื่องการทำประตู นั่นคือประเด็นแรกครับต้องอาศัยจังหวะแบบนี้ตุนตุนประตู แต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองว่าในวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมหนักที่ถือว่าน่าจะเป็นหนักที่สุดในเก้านัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกก็คือการบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยูในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษายน เพราะนั้น มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไป ใส่เต็มแม็กมากเอาแค่สามแต้มเล่นให้รัดกุมเล่นให้ชัวร์ไม่ก่อความผิดพลาดส่วนบุคคลแนวรับ ไหว้นะครับไหว้ไหว้ทั้ง จะฟานไดจากโกนาเต้จากควันซ่าใครลงมาแนวรับทุกคนแดนกลางทุกคนผู้รักษาประตูทุกคนไหว้นะครับ นะขอเก็บคลีนชีทสวยๆหล่อๆสักนัดหนึ่งก็ยังดีให้แบบว่าได้ใจฟูก่อนที่จะไป รอถอนแค้นแมนยูในวันอาทิตย์นี้นะครับ นั่นคือประเด็นแรกที่เราอยากจะพูดถึงว่าถ้าลิเวอร์พูลถล่มได้ถล่มแต่ถ้ามองถึงสภาพปัญหานักเตะที่ตัวหลักยังมีคนบาดเจ็บอยู่แถมยังเดี๋ยวจะพูดถึงประเด็นวาตารุเอนโดด้วย นะครับ เราก็ไม่อยากให้มีการบาดเจ็บเพิ่มเพราะยังไงเชฟยูเขาก็ดิ้นสุดเฮือกบอลห้าสิบ ห้าสิบนี่เข้าแน่นอนนะครับเข้าอัดหนักใส่แน่นอนเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูล ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะโดน ความบาดเจ็บหรืออาการบาดเจ็บเล่นงานเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะ หรือจะเล่นแบบรัดกุมลดความผิดพลาดส่วนบุคคลเน้นเอาชัวร์บอลจากเท้าสู่เท้ามีโอกาส เข้าทำต้องรีบจบนะครับไม่ใช่เลี้ยงม้วนไปม้วนมาสร้างสรรค์โอกาสต้องรีบเด็ดขาดโป้งโป้งโป้งแล้วจบโป้งโป้งโป้งแล้วจบไม่ใช่แบบอืมเออระเหยลอยชายเหมือนไผ่ต้องลมนะครับไม่เอาไม่เอาแบบนั้นขอแบบดุดุดันและเด็ดขาด คืนนี้ สกอร์ความห่างผมไม่ซีเรียสขออันดับแรกเลยคือสามแต้มนะ ใจผมคือขอสามแต้มถ้าสามแต้มได้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะลิเวอร์พูลจะกลับไปนำเป็นจ่าฝูงที่จำนวนเจ็ดสิบคะแนน นะครับจะนำหน้าแมนซิตี้ สามแต้มนะครับจะนำหน้าแมนซิตี้สามแต้มแล้วก็จะนำหน้าอาร์เซน่อลสองแต้มเหมือนเดิม แล้วด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันเพราะวันสุดสัปดาห์ถัดไป ซิตี้ก็รู้สึกจะไปเยือนคริสตัลพาเลซอาร์เซน่อลก็เจอกับไบรตันก็ ไม่ง่ายทั้งคู่นะครับไม่ง่ายทั้งคู่ส่วนลิเวอร์พูลหนักกว่าเพื่อนคือไปเยือนแมนยู ก็รอถอนแค่เจอแมนยูเนี่ยผมเฉยๆถามว่าทำไมผมเฉยๆเพราะ เราเพิ่งแพ้มา เราเพิ่งแพ้แมนยูใน เอฟ เอ คัพมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สี่สาม ผมไม่ได้เอามาบั่นทอนจิตใจตัวเองเสียดายที่งานเลี้ยงของครอปมันอาจจะปล่อยลงไปนิดนึงแต่ เกมเกมนั้นแหละครับมันจะทำให้ เจ เค แล้วก็ลูกทีมของเขาบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างมี นัยยะสำคัญ <laughs> ค่อยว่ากันเอาคืนนี้ให้รอดก่อนนะครับอ่ะสามแต้มสำคัญสุดนะครับเหนือดาบคู่คืนนี้สามแต้มสำคัญ ที่สุดเหนือผลต่างประตูได้เสีย ผลต่างประตูได้เสียผลต่างประตูได้เสียมันจำเป็นแต่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในค่ำคืนนี้เพราะอะไรเพราะว่า อาร์เซน่อลและแมนซิตี้ชนะไปแล้วเพราะนั้นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำคือชนะดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดให้ได้ ความพร้อมทิ้งท้ายเลยนะครับลิเวอร์พูลมีข่าวดีแล้วก็ข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีผมพูดไปก่อนหลายคนอาจจะเห็นข่าวแล้วนะครับเตียโก้คันทาร่ามีสายข่าวลิเวอร์พูลถ้าเทียร์ต้นๆเลยนะครับออกมารายงานว่า เตียโก้น่าจะปิดเทอมกับลิเวอร์พูลยาว คืออาจจะไม่ได้มีโอกาสกลับมาเล่นแล้วผมยังไปแสดงคอมเมนต์ในเพจเพจนั้นอยู่เลยว่า ถ้ามันไปไม่รอดก็ ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วก็จับงานโค้ชเลยแล้วนักเตะอย่าง เตียโก้นี่แหละอนาคตจะเป็นผู้จัดการทีมจะเป็นโค้ชที่เก่งเช่นเดียวกับเป๊ป เป๊ป กูดิโอล่าสมัยเป็นนักเตะก็ไม่ได้โดดเด่นพีคพาร์คอะไรแต่ฝีเท้าก็ดีไงฝีเท้าก็ดีแต่ไม่ได้เป็นแบบพวกนักเตะระดับซดีดินซีดานอะไรแบบนั้นแต่มันเป็นนักเตะที่อยู่ในใน ในมุมมองของเขาเรียกอะไรเป็นนักเตะที่ผู้จัดการทีมหลายๆคนอยากจะมีอ่ะนะมันเป็นพวกมันสมองอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันเป็นพวกมันสมองของทีมอ่ะ อ่าแล้วนักเตะพวกนี้เวลาเลิกเล่นไปไหมชาบีลองโซ่พวกเนี้ย มันจะเป็นนักเตะที่ประเภท มีของมีของนะถ้าไปจับงานโค้ชเนี่ยผมเชียร์นะเตียโก้คันทาร่าถ้าไปต่อไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องฝืนให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ต้องฝืนไปจับงานโค้ชดีไม่ดีอนาคตมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลดีเจ๋งเป้ง <laughs> นะครับ ความพร้อมก็อย่างที่บอกนะครับแอนดี้โรเบอร์สันเจ็บจากทีมชาตินัดที่แล้วไม่พร้อมนัดนี้อาจจะมีชื่อนะครับอาจจะยังไม่ได้ลงตัวจริงหรอกอาจจะมีชื่อได้ลงมาเคาะสนามในช่วงใดช่วงหนึ่งแล้วก็รอพร้อมชนแดงเดือดก็ว่ากันไป เคอร์ติสโจนส์ก็เป็นอีกหนึ่งเทพโจนส์ของเราก็มีชื่อ ได้ซ้อมแล้วได้ซ้อมแล้วนะครับแล้วก็ เจ เค ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า อาจจะยังไม่พร้อมเต็มถังแต่ ก็คงจะพร้อมที่จะมีชื่อข้างสนามเช่นเดียวกันเพราะนั้นเชื่อว่าเกมคืนนี้เราจะเห็นรายชื่อของเคอร์ติสโจนส์กับแอนดี้โรเบอร์สันอยู่ที่ข้างสนามเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อย แล้วก็ได้ลงมาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับนี่คือ ผมก็เชื่อว่า เจ เค น่าจะเอาทั้งสองคนเป็นตัวสำรองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกมนี้เจอกับเชฟยูที่ต้องการดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างสุดกำลังเนี่ย มันก็ต้องออกสตาร์ทให้ดี นะครับถ้าลิเวอร์พูลออกสตาร์ทแย่โดนคู่แข่งนำมันก็จะเหนื่อย มันไม่ใช่เรื่องดีเพราะนั้นต้องเอาตัวที่เล่นด้วยกันบ่อยๆจูนกันติดง่ายๆไม่ต้องมาเคาะสนิมอะไรเนี่ย ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับเชื่อแบบนั้น คนอื่นๆล่ะโชต้า เทรนต์อาร์โน นะครับรวมถึงพ่อหมีอลิสันก็ ค่อยๆทยอยกลับมานะครับอาจจะทันเกมแดงเดือดมีชื่อสำรองหรืออาจจะไม่ทันเพราะว่าทั้งโชต้าและเทรนต์เนี่ยก็น่าจะได้ซ้อมช่วงสัปดาห์หน้าซ้อมก็อาจจะไม่ได้เต็ม session สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีชื่อที่ข้างสนามในเกมแดงเดือดหรือดีไม่ดีก็อาจจะไม่มีชื่อในเกมแดงเดือดแล้วโดดไปในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับอาตาลันตาเอ่อประธานโทษยูโรปาลีกกับอาตาลันตาในช่วงก่อนสงกรานต์ก็ได้นะครับอันนี้ อันนี้คือเทรนต์กับโชต้านะครับ หมดอย่างสเตฟานไบเชติดกำลังซ้อม กับทีมชุดเล็กอยู่นะครับก็คาดว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในเดือนเมษาเราก็อาจจะเห็นรายชื่อของสเตฟานไบเซติชกลับมาเป็นขุมกำลังเสริมในช่วงท้ายของฤดูกาลก็ได้นะครับ ทีนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงตามที่ผมคาดไล่รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บไปแล้วตัวจริงก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับผู้รักษาประตูไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเควินเคเลเฮอร์ลง เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยน่าคิดนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้มีชื่อในเกมที่เอาชนะ เอ่อ อ้าวลิเวอร์พูลชนะเออเอาชนะมานัดที่แล้ว สองหนึ่ง อ่ะนะครับ ชนะไบรตันมา สองหนึ่ง วันนั้นโกนาเต้มีชื่อที่ข้างสนามก็ไม่แน่ที่โกนาเต้อาจจะได้กลับมาจับคู่กับ เฟอร์กิลฟานไดในคืนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ควอนซ่าก็พักไปหรืออาจจะให้ควอนซ่าลงต่อเนื่องก็เป็นได้นะครับ แบ็กซ้าย ผมเชื่อว่าโจโกเมสน่าจะได้พักบ้างละน่าจะได้พักบ้างแล้วก็ ส่งคอตตาซิมิการ์ดลงมาทางซ้ายบ้างนะครับทางขวาคอนเนอร์แบลลี่จองไป นะครับมองมองมุมนี้นะครับหรือถ้าไม่ใช่ซิมิการ์ดก็คงไม่ใช่ใครหรอกนะเทพโจแล้วก็จองอยู่แล้วฝั่งซ้ายคือพร้อมเสียบซ้ายขวาพร้อมเสียบแดนกลางด้วย ทีนี้มาพูดถึงตรงกลางครับเมื่อกี้ผมเกริ่นไปเรื่องของข่าวดีข่าวร้ายเรื่องของตัวผู้เล่นใช่ไหมครับ วาตารุเอนโดนะครับ เจ เค ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่ามีปัญหาการฟกช้ำดำเขียวบ้างแต่มันไม่ได้เจ็บหนัก แต่เพื่อเลี่ยงอาการบาดเจ็บหนักเพิ่มเติมก็จะต้องระมัดระวังในการ ส่งลงสนามนะครับคงจะเล่นเต็มเกมไม่ได้หรือออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าถ้า เจ เค ไม่เอาวาตารุเอนโดลงตัวจริงแล้วใครจะลง จะถอยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาเล่นเหรอ ล้างไปหลายแนทตั้งแต่เอนโดเล่นได้อเล็กซิสก็ไม่ได้เล่นเลยก็มันยังไงล่ะ เพราะนั้นผมมองว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียของเรามีของดีที่เป็นเด็กอยู่แล้วไหนๆก็เจอเชฟฟิลด์ดาบคู่บ๊วยของตาราง ไม่ใช่ประมาทนะครับไม่ได้ประมาทแต่เรามั่นใจในเด็กอะคาเดมี่ของเราเพราะนั้นเจมส์แมคคอนเนล ควรจะได้ลง นะครับเจมส์แมคคอนเนลควรจะได้ลงเล่นเป็นตำแหน่งตัวโฮบอล ถ้าแมคคอนเนล ลงตรงกลางมิดฟิลด์ตัวตัดเกมฝั่งซ้ายผมเชื่อว่า เจ เค จะให้โจโกเมสลงเพราะโกเมสสามารถเล่นตำแหน่งอะไรเขาเรียกอะไรแบ็คไฮบริดใช่ไหมเหมือนเล่นเหมือนที่เทรนต์เล่นน่ะคือหุบเข้ามาช่วงที่กำลังเซตบอลขึ้นไปเนี่ยสามารถหุบเข้ามาตรงกลางได้ก็อาจจะเป็นคู่มิดฟิลด์คู่ช่วยกับเจมส์แมคคอนเนลได้ไอ้สูตรนี้เรารอดู นะครับสูตรนี้เรารอดูเราอาจจะเห็นแล้วก็ตัว box to box ซ้ายขวาก็เป็นโซโบกับอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ไป นะครับผมมองตรงนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้ถอยอเล็กซิสลงมาเล่นตัวโฮบอลเพราะ เราต้องการประตูเราต้องการ killer pass อย่างที่เขาทำในเกมกับไบรตัน หรือแม้กระทั่งการทำประตูด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นโซโบเองก็เริ่มที่จะกลับมา ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะยังไม่ดีสุดเหมือนตอนต้นฤดูกาลแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่อเล็กซิสเนี่ยยิ่งยิ่งไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ถอยอเล็กซิสลงมาที่ ที่ตัวตัดเกมนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าเจมส์แมคคอนเนลก็ลงเล่นได้แล้วก็ให้โจโกเมสลงเล่นทางซ้ายแล้วก็เข้ามาเป็นคู่ นะครับเข้ามาเป็นตัวตัวมิดฟิลด์ตรงกลางคู่ในตอนที่กำลังเซตบอลขึ้นไป หมากนี้ก็พอได้หมากนี้ก็พอได้ถ้ามองถึงเกมรุกของเชฟยูที่มันแทบจะไม่มีอะไรนะครับเล่นมา เกือบจะสามสิบนัดสามสิบ สามสิบเอ็ดนัดแล้วมั้งเชฟยูเนี่ยนะครับแต่ยิงได้แค่ยี่สิบเจ็ดลูกเฉลี่ยคือนัดหนึ่งยิงได้ไม่ถึงลูกอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องไป กลัวซะจนเกินเขาเรียกอะไรอย่าไปกลัวซะจนเกินเหตุอ่าเราไม่ประมาทแต่ก็ไม่กลัวซะจนเกินเหตุเพราะนั้นก็ มีดาวรุ่งที่กำลังมั่นใจอยู่ก็ส่งลงไปนะครับอ่ะเพราะนั้นผมมองว่า ตรงที่จะมาแทนเอนโดก็อาจจะเป็น หวยไปออกที่แมคคอนเนลก็เป็นได้นะครับหรือถ้าจะ เจ เค มองมุมอื่นตอนซ้อมตอนอะไรมีการเตรียมแผนไว้ก็ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคืนนี้ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ส่วนแดนหน้านะครับผมก็ ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นชุดเดิมอยู่นะครับก็คือโมซาลาห์ทางขวาดาวินตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์สสามคนนี้ก็อยากจะให้ลงเล่นกันต่อเนื่อง นะกักโปกับฮาวิเอเรียสมีประโยชน์ ก็รอที่ข้างสนามแดนกลางเราได้เคอร์ติสโจนอาจจะมีชื่อที่ข้างสนามไรอันกราเฟนแบร์ก นะครับฮาวิเอเรียสบ๊อบบี้คลาร์กสี่คนที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะลงมาเพิ่มความสดในช่วงท้ายได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะนี่คือ ประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูล ไม่มีอะไรครับสามแต้มเท่านั้นถ้าเป็นอย่างอื่น ก็ อาจจะกร่อยหน่อย อาจจะกร่อยหน่อยเพราะอะไรเพราะว่า อุตส่าห์ขึ้นนำจ่าฝูงได้แล้ว เราแพ้ อาร์เซน่อลมาแต่เรายังแซงอาร์เซน่อลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้เพราะนั้น มันมีข้อดีของมัน เพราะนั้นอย่าให้โอกาสตรงนี้เสียไปเราต้องกลับไปนำเป็นจ่าฝูง <coughs> เพราะว่าถ้าสมมติหลุดเสมอ แพ้ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่าถ้าสมมติหลุดเสมอกับเชฟยูในแอนฟิลด์คืนนี้ลิเวอร์พูลจะมีหกสิบแปดเท่ากับอาร์เซน่อลประตูได้เสียเราเป็นรองถึงแปดลูก แล้วเกมต่อไปมันเจอกับแมนยูนะครับแล้วก็เจอทีมที่แบบว่า ไม่ได้หวังจะไปยิงอีกเจ็ดลูกเก้าอะไรนะเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์น่ะไม่ต้องไปคิดนะครับไม่ต้องไปคิด เอาแค่เอาตัวรอดแล้วเอาสามแต้มไม่ได้ก็พอนะครับอ่ะ แค่นี้แหละผมอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ Football Life เอาไว้ด้วยสนับสนุนทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Super Thanks นะครับสัญลักษณ์รูปหัวใจก็สามารถส่งสนับสนุนได้โดยตรงเช่นเดียวกันรวมถึงการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมถึงการสมัครสมาชิกด้วยนะครับไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ พรุ่งนี้เลยนะบอลเตะตีหนึ่งครึ่งนี่ผมเลิกงานมาก็ ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่าเพราะว่ามันเหนื่อยทั้งวันนะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับ ไม่อยากให้ไป